สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำการใช้งาน กล้อง Y N แปดแปด นะครับ อุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องนะครับ จะมีตัวกล้องนะครับ แล้วก็สาย สายใน สายใช้เป็น ดี ซี ห้าโวลต์ได้นะครับ ตัวนี้ เป็น ยู เอส บี แล้วก็จะมีเสาให้นะครับในกล่อง แล้วก็จะมีขายึด ขายึดให้นะครับ ตัวนี้เมื่อเราได้มาแล้วเนี่ย ด้านด้านล่างนะครับ ให้แกะออกได้ แล้วก็ ทำการมันจะมีสวิตช์อยู่ด้านในนะครับ เลื่อนให้ให้สุดนะครับ เป็นซ้าย มันจะเป็น on นะครับ เมื่อ on แล้วกล้องจะเป็นแบบนี้ครับ ด้านหน้าจะมีไฟสีเขียว แล้วก็สีแดงต้องกระพริบอยู่นะครับ ถ้า ถ้าสีแดงไม่กระพริบให้ทำการรีเซ็ตนะครับ ในการปุ่มกดปุ่มด้านใน กดค้างแป๊บนึงนะครับ กดปุ่มด้านในค้างไว้ นะครับจะได้ยินเสียงคือการรีเซ็ตครับ โอเค กล้องต้องไฟกระพริบ สีแดงต้องกระพริบนะครับผม โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวมามาทำผ่านแอปพลิเคชันเลยนะครับ ลูกค้าต้องโหลดแอป เป็นชื่อแอป ทู ซี นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าเลย โอเค กด again กดตามนี้นะครับ เลื่อนไป เริ่มต้นนะครับ อันนี้เขาก็จะให้ยอมยินยอมใช้แอปนะครับ กดยอมรับไป โอเค กลับมาที่แอปนะครับผม อ่า เรามาหน้าแอปแล้วนะครับ วิธีการ add นะครับ กดบวกด้านบนนะครับ แล้วก็เลือกเพิ่มอุปกรณ์นะครับผม อันนี้โปรแกรมจะถามว่า ตัวกล้องไฟกระพริบอยู่ไหม เรายืนยันว่ากระพริบอยู่นะครับผม เสร็จแล้วตัวระบบจะให้เราไปเชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวกล้องนะครับ ซึ่งตัวนี้มีจะมี Wi-Fi ในตัวนะครับ ให้เราเลือกก่อน Wi-Fi แล้วก็ค้นหา Wi-Fi ของตัวกล้อง ซึ่งอันนี้จะมีขึ้นมาเลยครับว่า ทู ซี นะครับ เนี่ย ถ้ามีการเชื่อมต่อจะมีเสียงที่กล้องนะครับผม โอเค รอจนขึ้นถูกใจนะครับ ให้กลับไปที่แอปครับ นะครับ เมื่อกลับมาที่แอปแล้วให้กดต่อไป ขั้นตอนนี้จะให้เลือก Wi-Fi ตัวที่เราใช้นะครับที่บ้าน ซึ่งจะให้กล้องจับ Wi-Fi นะครับ เลือกตัวนี้ ผมเลือกเป็นตัว True แล้วก็ใส่ password ของ Wi-Fi นะครับ เมื่อได้เสร็จแล้วให้กดตกลงไปเลยครับ จะไปขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนนี้ให้เราตั้งรหัสของตัวกล้องนะครับ ซึ่งในตัวอย่างผมจะตั้งเป็น หนึ่งถึงแปด แล้วกัน ตกลงนะครับ ต่อไป อันนี้เป็นการตั้งชื่อนะครับ ผมจะให้ชื่อมาตามนี้เลย เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ แล้วรอกล้อง
Join the network successfully.
ออนไลน์ครับ โอเค ลองเข้าดูนะครับ ครั้งแรกจะเข้าช้านิดนึงนะครับ กล้องทำการเซตอยู่ โอเค กล้องมาแล้วครับ ก็จะมีประมาณนี้ ลูกเล่นก็จะเป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับ จะเลือกขยายเต็มจอดู โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ จะมีแบตเตอรี่ในตัว จะรับแสงโซลาร์เซลล์เข้าตัวนี้ แล้วก็ชาร์จเข้าไปในกล้อง นี่ครับ ลูกเล่นก็ไม่มีปรับอะไรมากนะครับ มีแค่เสียงพูดได้นะครับ เราลโอเค การใช้งานก็จะมีประมาณนี้นะครับ กล้องตัวนี้เป็น fix นะครับ มือสามารถหมุนได้นะครับ มีเสียงออกมา ปิดก่อน โอเค นะครับ นะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับผม โอเค ขอบคุณนะครับ